ให้คะแนนนะครับทั้งหมด เจ็ดเต็มสิบนะครับหักสามคะแนนนะครับ เพราะว่านะครับ ก็นี่ยายกับแม่ผมนะครับ นั่งกันอยู่นะครับ มี end credit นะ ตอนท้ายสอง
I know it's been way too long, yeah.
สองตัวนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่ช่อง mark tv นะครับคนก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหนังครับเรื่อง Ant-Man นะครับ Wasp Quantum นะครับคนก็วันนี้เราจะไปดูนะครับภาคสามของ
Okay.
Ant-Man นะครับก็จะเป็นอ่าภาคที่ค่อนข้างแบบเกี่ยวกับมิตินะครับควอนตัมต่างๆ แล้วก็อาจจะมีตัวละครตัวร้ายนะครับที่โหดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับ
Okay.
อย่างที่แบบท่านผู้ชมจะเห็นกันรีวิวกันมานะครับ ก็มีมานะครับคน เดี๋ยวเราไปดูนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับ อาหารนะครับตรงนี้นะครับ ก็นะครับเรามากินร้านอาหารกันก่อนนะครับ ก็นะครับเมนูร้านนี้เยอะมากนะครับ แนะนำให้มากินนะครับ ร้านนี้ตั้งอยู่บริเวณนะครับ โซนตะพานหินนะครับ
Okay.
โซนประปาตะพานหิน อินเสิร์ตป้ายเดี๋ยวเราไปถึงห้างกันนะครับ เรากินเสร็จแล้วนะครับ
Okay.
ทุกคนก็อิ่มมากนะครับ นะครับ นี่ แม่กับยายนะครับ โอเคนะครับ ไปนะครับ ทุกคนนะครับ ถึงตรงห้างแล้วนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโรงหนังกันนะครับ นี่ครับ Ant-Man นะครับหนังเมเจอร์นะครับ ทุกคนเราถึงตรงนี้นะครับ บริเวณรอนะครับ ก่อนเข้านะครับ ทุกคนก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตอนเรานั่งรอนะครับ ไปดูอีกทีนะครับ นี่นะครับตัวหนังนะครับ ทุกคนก็ Ant-Man สามนะครับ ท็อปพาซ่านะครับ ที่พิจิตรนะฮะสามที่นั่งครับ ยายแล้วก็แม่แล้วก็ผมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในโรงนะครับ คือผมไม่สามารถถ่ายในโรงได้นะครับ พอเข้าโรงเราจะออกมาบรรยายความรู้สึกอีกทีนึงนะครับ ตอนกลับบ้านนะครับ ไปนี่นะครับยายผมอยู่นี่ครับนะครับ คือบรรยากาศนั่งรอนะครับบ่อแดงนะครับ ก่อนจะเข้าห้างนะครับก็นี่แม่ผมนะครับนี่อยากออกกล้องเหรอ นั่งรอชิวๆนะครับก็นะครับ ระหว่างนั่งรอหนังครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อ นี่ครับ เราซื้อป๊อปคอร์นนะป๊อปคอร์นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวซื้อเป็นถังครับ ครับ เราเลือกป๊อปคอร์นนะครับ ชุดละสามร้อย
มาเป๊ปซี่ไหม
ไม่เอาครับ นี่นะครับป๊อปคอร์นเราได้แล้วครับ คนก็เดี๋ยวเราจะเข้าโรงหนังกันนะครับ นี่ครับถังใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ก็นี่ยายกับแม่ผมนะครับ นั่งกันอยู่นะครับ พร้อมค่ะ ถึงเวลาที่เราจะเข้าโรงหนังแล้วครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะครับ คนก็ อ่ะ หลังดูหนังจบนะครับ รู้สึกไงนะครับ
สนุกมากค่ะ น่าจะมาดูอย่างต่อเนื่อง
อ๋อ อันนี้แม่ผมนะครับ แล้วยายเป็นไง หนังเป็นไงยาย สนุกไหม
ยายเป็นไงหนังสนุกไหม
ดีไหม สนุกไหม มันไหม
มันมาก มันมาก
เออ หนังต่อสู้ตอนต้นเบื่อหน้าเบื่อไหม
ไม่น่าเบื่อครับ
อ๋อ โอเคนะครับ ก็วันนี้เรานะครับได้ดูหนังจบนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันนะครับ คืออย่างแรกนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ
Okay.
ถ้าสำหรับคนที่เคยดูนะครับ Ant-Man นะครับ ภาคแรกมานะครับ มันก็จะเป็นแบบ มันก็จะทำให้เรารู้สึกอินกับตัวละครนั้นมากนะครับ ก็จะรู้นะครับว่า อ่า พ่อแม่ของตัวละครเป็นไงนะครับ รวมถึงลูกของเขาด้วย แล้วถ้าเราไม่ได้ดูมาเราอาจจะจับใจความได้ในเรื่องนะครับ แต่ก็อาจจะน่าเบื่อตอนแรกบ้าง บางทีเล่าเรื่องนานเกิน บางทีก็ไม่ได้แสดง ไม่ค่อยแบบมีฉากบู๊อะไรเยอะมากนะครับ เรื่องเนี้ย
Okay.
คือถ้าเทียบกับหนังพวกอาร์ม คออะไรเงี้ย มันจะแบบดูแบบมันๆแล้วสู้กันเยอะกว่า แต่ช่วงกลางๆตอนท้ายนะครับ ฉากต่อสู้อลังการมากนะครับ ผมบอกเลย ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าไม่มาดูนะครับ ก็จะไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเป็นไงนะครับ แนะนำให้มาดูก่อนนะครับ แล้วค่อย อ่า ค่อยตัดสินดูนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้ดีไม่ดีนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องเรื่องนี้นะครับ เล่าถึงเรื่องมิติควอนตัมเยอะมากนะครับ
Okay.
ถ้าใครที่ดูหนังเรื่องโลกิมาก่อนนะครับ หรือว่าพวกหนัง Ant-Man ภาคแรกๆมานะครับ ก็จะทำให้เราปะติดปะต่อเรื่องราวได้เยอะนะครับ ก็เรื่องนี้ผมให้คะแนนนะครับ ทั้งหมด เจ็ดเต็มสิบนะครับ หักสามคะแนนนะครับ
Okay.
เพราะว่าเรื่องนี้ผมว่าฉากแอคชั่นนะครับ ดีแล้วครับ แต่ช่วงแรกๆนะครับ จะดูเล่าเรื่องนานเกินนะครับ บางคนอาจจะเบื่อแล้วก็อาจจะหลับได้ นะครับ แล้วก็ช่วงที่สองก็คือผมว่าต่อสู้ก็มันดีนะครับ มีหักอีกเรื่องนึงก็คือ อาจจะมีดราม่ามากนิดนึง แล้วก็ฉากสนุกก็คือสนุกนะครับ ตลกอยู่แล้วครับ ตัว Ant-Man นะ ตัวนักแสดงเนี่ยตลก ครับทุกคนก็ผมลืมบอกหนึ่งอย่างไปนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ มี end credit นะตอนท้ายสอง สองตัวนะครับ สองตัวนี้จะเป็น end credit ที่แบบว่า ห้ามพลาดเลยนะครับ ต้องนั่งดูให้จบนะครับ จนถึงแบบเพลงจบเลยนะ จะได้รู้เลยว่า เรื่องต่อไปจะเป็นไงนะครับ ถ้าใครที่ไม่อยากพลาดในเรื่องของ Marvel ในเรื่องเฟสถัดไปนะครับ เป็นการเปิดเฟสภาคนี้ดีมากนะครับ ผมแนะนำให้ไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์นะครับคนแล้วชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คนนะครับคน กดติดตามช่องนี้ถึง แปดพันซับนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ โอเคนะครับ